ตาของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะมอบให้น้องๆนะครับ เพื่อให้มีความสุข รับเลยครับรับเลยครับ รับต่อๆกันเลยครับ รับต่อๆกันเลย ครับ รับเลยรับเลย
กิจกรรมต่อไปนะคะคือ ประกวดวาดภาพนะคะ
วาดภาพระบายสีครับ
ระบายสี นะคะ
อยู่ซุ้มตรงนี้นะครับลูกหลานสนใจวาดรูปวาดภาพต่อได้ครับ
ขอเวลา2 นาทีนะคะ
ลองเพลงฆ่าเวลากันดีกว่าค่อยมาแจกรางวัล เพลงใครเสียงดีใครเสียงดียกมือมาพี่เชื่อมีมนแคนอยู่แถวนี้หรือมั้ง มนแคนหญิงลีมาเลยร้องเพลงประกวดร้องเพลง รางวัลใหญ่เรามีเยอะนะครับมีทั้งแก้วตุ๊กตาเหมือนเดิม ร้องเพลงแจกรางวัลง่ายๆเลยเสียงดีเสียงเพราะโชว์เพื่อนๆให้เราดูเลยมา ครับมาเลยมาเลยร้องเพลงร้องเพลงเพราะๆมาแล้วมาเร็วร้องเพลงร้องเพลงใครสนใจประกวดร้องเพลงนะ รางวัลนะรางวัลนะครับรางวัลยังอยู่เวทีเยอะอยู่นะรางวัลน่ะมาเลยมาเลย มีใครสนใจร้องเพลงไหมร้องเพลงร้องเพลงแจกรางวัลแจกขนมแจกทั้งตุ๊กตาตุ๊กตาเรายังมีอยู่นะเหมือนเดิม มีเยอะสุดเลยสิมาเลยมาเลย ประกวดร้องเพลงนะครับแล้วก็แจกรางวัลวาดภาพระบายสีนะครับวาดภาพระบายสีใครสนใจเข้ามาเลยนะครับอยู่ซุ้มตรงนู้นนะครับวาดภาพระบายสีรับรางวัลนะครับรับขนมไปกินด้วย เอาเลยนะครับใครอยากกินน้ำอยากได้ลูกโป่งรับเชิญทางนี้ได้เลยนะครับและอยากดูรถไฟความรู้เกี่ยวกับรถไฟตรงนู้นเลยครับซุ้มคนรักรถไฟนะครับจะเป็นเกี่ยวกับมีภาพขบวนรถไฟวิ่งผ่าน ใครอยากเห็นรถไฟวิ่งผ่านหรืออยากเห็นการทำงานของรถไฟเนี่ยเป็นยังไงก็เชิญไปดูได้เลยนะครับ มันก็ต่างกันกับรถยนต์เราธรรมดาทั่วไปเพียงแค่รถไฟมันใช้ล้อเหล็กรถยนต์มันใช้ยางนะครับ แล้วทางก็เป็นยาง แต่รถไฟเป็นเหล็กอย่างเดียวเลยนะครับ ผมมีอย่างหนึ่งข้อความรู้นะครับ เวลาถ้าเกิดเราข้ามทางรถไฟจุดตัดเนี่ยผู้ปกครองนะครับที่ขับรถนะครับพาลูกหลานเนี่ย ถึงทางตัดรถไฟปุ๊บให้สังเกตซ้ายขวานะครับฟังเสียงหวีดดีๆด้วยเพราะพนักงานเราขับรถเนี่ยจะเตือนนะครับเพื่อไม่ให้ชน เอารางวัลใหญ่มาอีกแล้วมาอีกแล้วรางวัลใหญ่มีทั้งกระเป๋าใหญ่กระเป๋าเล็กนะครับมา ประกวดกันเยอะๆร้องเพลงเห็นไหมร้องเพลงอ่ะกระเป๋าใหญ่เยอะด้วย
เออเสียบแล้วชาร์จแบต
ประกวดบ้านภาพระบายสีประกวดภาพระบายสีนะครับมา
เนี่ย
ซุ้มวาดภาพระบายสีนะคะ
อ้าว
ถ้าสมมติว่า ระบายสีเสร็จแล้วนะคะรบกวนเขียนชื่อด้วยนะคะ เขียนชื่อนามสกุลด้วยนะคะ
เห็นเสื้อสวยๆไหมถ้าอยากเอาไปใส่บ้างใส่ที่บ้านสบายสบายใส่เที่ยวก็ได้นะสวยๆสนใจปะ เนี่ยมี2ตัวด้วยเสื้อสีม่วงด้วย
เอ้ยจุ๊บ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  หากันอ่ะ
สนใจไหมร้องเพลงเนี่ยพี่มีกระเป๋าด้วยนะกระเป๋าตุ๊กตาเลือกได้ด้วยใครอยากได้อะไรบอกพี่มาขอแค่ประกวดร้องเพลงเสียงไม่ต้องเพราะมากก็ได้เพียงแค่น้องกล้าขึ้นมาเวทีแล้วก็ร้องเพลงเพราะๆนะพี่มีทั้งเสื้อมีทั้งกระเป๋าสวยๆกระเป๋าของ สหกรณ์นะครับ
จริงๆผมก็อยากโชว์ตัวนะแต่ผมไม่สบาย
แล้วก็มีตุ๊กตา มาเลยมาเลยใครสนใจร้องเพลง
พี่ตาคะ
ร้องเพลงร้องเพลง
พี่ตาคะ
ครับ
ประเทศไทยเรานะคะ เข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วนะคะ แต่ไม่ทราบอะค่ะว่ามีประเทศไหนบ้างอะค่ะคืออยากรู้อะค่ะว่ามีประเทศไหนบ้างนะคะ
ครับ
ข้างล่างข้างล่าง
อ้าว คำถามมาอีกแล้ว ใครบอก อาเซียนเราเนี่ยมีประเทศอะไรบ้างหนึ่งประเทศขึ้นมาตอบบนเวทีที่แจกเสื้อตัวนี้เลย
อยากได้สักสองประเทศนะคะพี่ตาคะอยากได้สักสองประเทศนะคะ ประเทศอาเซียนของเรานะคะมีกี่ประเทศนะคะ
ประเทศอาเซียนขึ้นมาตอบคำถาม มา
อย่างน้อยขอตอบสักสองประเทศนะคะ
เห็นไหมเนี่ย หนึ่งเสื้อ กระปุกออมสินของไปรษณีย์นะสวยๆนะตอบราง วัลตอบรางวัลสนใจไหมมาเลยมาเลย
พี่ตาคะ
ครับ
น้องมาเยอะมากนะคะ
<laughs> มาเลยมาเลยตอบคำถามง่ายๆอาเซียนเราเรียนกันทุกวันมา มีใครสนใจไหมครับตอบรางวัลอาเซียน ประชาคมอาเซียนแค่ถามว่า ประเทศสมาคมอาเซียนเนี่ยมีประเทศอะไรบ้างแค่เอ่ยชื่อประเทศมาแล้วก็รับรางวัลไปอย่างง่ายๆได้นะครับสนใจไหม ตอนนี้ยังรับไม่จำกัดนะไม่จำกัดรางวัลเรามีเยอะมีแจกเยอะมา รางวัล
มีแต่ของใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ
สนใจไหมสนใจไหมนี่กระปุกออมสินก็มีนะตุ๊กตาก็มีตุ๊กตา
โอ้428สวยว่ะ
ทวนคำถามนะคะ
ตอบ สองคำถามง่ายๆสั้นๆ
ทวนคำถาม ทวนคำถามนะคะประเทศในอาเซียนนะคะมีกี่ประเทศแล้วก็ ขอ สักสองประเทศนะคะยกตัวอย่างมาสักสองประเทศนะคะ ถามแล้วนะคะ
ประเทศลาว ประเทศอาเซียน
ประเทศอะไรอยู่ใกล้เรา อยู่ใกล้ประเทศไทยมีประเทศอะไรบ้าง
ประเทศไทย
ประเทศไทยอยู่ที่ใกล้ประเทศไทยอ่ะ ข้างๆเราข้างๆประเทศไทยเราอ่ะประเทศอะไร เพื่อนบ้าน
อีกประเทศหนึ่งค่ะเพื่อนบ้านเราเอง
พม่าค่ะ
ถูกต้องค่ะสองประเทศแล้วนะคะคือไทยกับพม่านะคะ
อ่ะ
แล้วคนต่อมานะคะคนต่อมานะคะ
เตรียมมายังคำถามคำตอบพี่อ่ะ เตรียมมายังเตรียมมายัง
ทวนคำถามนะคะ ประเทศในอาเซียนมีประเทศอะไรบ้างคะ สองประเทศนะคะ
อินโดนีเซีย บรูไนดารุสลามครับ
โอ้ถูกต้อง
เก่งมากเลยนะคะ พี่ตาให้รางวัลหน่อย
กระเป๋าไว้ใส่หนังสือใส่อะไรก็ได้แต่อย่าใส่ก้อนหินก็แล้วกันมันหนัก ครับ โอเค อ้าวคิวเราต้องตอบแล้วคำถามสองคำถามไอ้คำตอบสองคำตอบ
ตอบเลยนะคะ
ประเทศไทยกับประเทศลาวครับ
ไทยกับลาวอ่ะ ถูกต้องนะคะ
เอากระเป๋าไปใช้ที่บ้านนะครับไว้สะพายเล่น ใส่ของอะไรยังได้เลย ว่าไงครับ
มาเลเซียกับฟิลิปปินส์ค่ะ
โอ้โหอุ้ยคิดได้ไงอ่ะสุดยอด เอ้าอย่างนี้ก็ต้องแจก ตอบถูกเราให้อย่างเดียวเราแจกอย่างเดียวว่าไงครับ
สิงคโปร์กับบรูไน
บรูไนอ้าว มองหน้าน้องก็ตอบได้พี่ก็แจกเลย ครับมาสุดท้ายเราเลือกได้เราจะได้อะไรตอบมา ประเทศอะไรประเทศอะไร
เฮ้ย
โอเคโอเคนี่ตุ๊กตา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 นี่เห็นตุ๊กตาเอาไหม นี่โอ้นี่ตุ๊กตา
เออเด็ก
ไว้เล่นอยู่บ้านไว้เล่นอยู่บ้านสวยๆนะนี่ไพลานนี่เห็นไหมข้างล่างเนี่ยสวยเนี่ยนี่
ไม่ตอบเราก็แจกนะคะ
เอาไปเล่นอยู่บ้านนะ ครับเล่นอยู่บ้านโอ้ เก็บของเล่นไว้เล่นที่บ้านสบายสบายเลยเนี่ย
กิจกรรมต่อไปนะคะคือ ประกวด ระบายสีนะคะ10 รางวัลนะคะ น้องๆคนไหนนะคะที่ระบายสีเสร็จแล้วนะคะรบกวนเขียนชื่อนามสกุลด้วยนะ